มาครับพี่น้องวันนี้ ได้เห็ด ไข่เหลืองนะครับ หรือว่าเห็ด ภาษากลางเปิ้นฮ้องว่าเห็ดระโงกนะครับ สั่งตรงมาจากพะเยาเนาะเดี๋ยววันนี้ เราจะมาแกงกันพอ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนเนาะ ผมตอนนี้ล้างเรียบร้อยแล้วครับ มันจะมีตีเละๆ ตีบานแล้วนะครับ ไปบางส่วน ตอนนี้ก็จะเหลือตีเป็นจีตียังบานเตียที่นี่นะครับก็แกงได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปแกงใส่ยอดมะขามอ่อนกันเนาะ ก็ไปติดตามชมกันเลยครับ ครับผมตอนนี้เขาก็เตรียมวัตถุดิบ เรียบร้อยแล้วครับ วัตถุดิบก็จะมี ยอดดอกกระเจียวนะครับ พอดีได้จากตลาดมาตะกี้นี่ แล้วก็ ใบแมงลักนะครับ แล้วนี้ครับ ที่เด็ด ยอดมะขามอ่อนนะครับ แล้วก็ มีหอมแดงหอมขาวเนาะพริกนะครับตะไคร้นะครับ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะใส่ เครื่องปรุงรสหมูปลาห้าหมู ซอสปรุงรสอะไรอย่างแหมกำเนาะไปเดี๋ยวเราไป ตำน้ำพริกแล้วก็ แกงกันเลยเนาะ หอมแดง กระเทียมนะ ใส่ลงไป ตามด้วยกะปินะครับ ใส่ตามชอบเนาะ ที่จริงก็ใส่เกียร์ตัวให้น้อยก็ได้นะครับ แต่นี่เดี๋ยวผมใส่น้ำปลา ที่หลังเอา กลัว มันเค็มอะครับ น้ำก็เริ่มร้อนแล้วครับพี่น้อง นี่น้ำพริกตำเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ฝนตกหนักขนาดเร็วเนี่ย ฝนสาดขนาดนะครับ ตกถึงลมถึงฝนนะวะเนี่ยบรรยากาศแกงเห็ดล้ำห้องกินร้อนๆนะ สดร้อนๆกันเลย ใส่เห็ดลงไปเรียบร้อยครับ ปิดฝาสกำเนาะให้มันเดือดก่อนเนาะ ใส่ดอกกระเจียวลงไปเลยเนาะ ก็เดี๋ยวมันจะได้ออมมันเหมือน เห็ดมันสุกเร็วอยู่แล้วครับ น้ำเดือดแล้วครับ เดี๋ยวผมใส่ยอดมะขามอ่อนไปเลยเนาะ อันนี้จะเพิ่มรสชาติให้มันเปรี้ยวนะครับมีความเปรี้ยวหน่อยหนึ่ง ตอนนี้ผมใส่เครื่องปรุงปลาห้าไปละ เด็ดคือขนาด น่าจะใกล้จะสุกแล้วตามโดยใบแมงลักปิดท้ายเลยเนาะ ร้อนๆพร้อมเสิร์ฟเลยพี่น้องบรรยากาศฝนตก ตอนเย็นกินแกงเห็ด คิดถึงบรรยากาศบ้านเฮาเนาะ อยู่กรุงเทพกรุงไทย แต่อยากกินเอง มีความสุขครับผม เย็นนี่กินข้าวด้วยกัน เรียบร้อยครับ แกงเห็ดครับ มากินด้วยกันครับพี่น้อง วันนี้ผมพลภูกำยาวกับ เอาคลิปแกงเห็ดระโงกนะครับมาให้พี่น้องได้ติดตามรับชมกันเนาะจะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ พลภูกำยาวนะครับพระกระเจ้าเข้ากระยากเนาะ หอมแก้ม on the way นะครับ ครับผม จะได้กับวันนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะ กินแกง เห็ดระโงก วันฝนตกด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะโอเคครับผม